สองพันสิบห้า ฮอนด้า HR-V นะครับ รถคุณนพ แกมาหาผมด้วยโรคประจำตัวของมันแหละนะครับ ไฟเหลืองไฟแดง พีเหลือง พีแดงไฟเครื่องไฟเบรกมือลื่นถลายอะไรต่างๆนะครับ โชว์หน้าจอ แต่ไม่ได้มากขนาดนี้นะ ที่ขนาดนี้เนี่ยผมแกล้งมันนะครับ ผมแกล้งมันไม่ใช่แกล้งตรวจเช็คตรวจเช็คเบื้องต้นนะครับ Honda ผมจะทำได้หมดแล้วนะครับ ไฟ พีเหลือง พีแดงเบรกมือเบรกโฮอะไรต่างๆนะ คุณนพมาไกลพอสมควร ก็เลยตรวจเช็คให้ ผมเสียบคอมแล้วรู้ปัญหานะครับ รู้ปัญหาแล้วก็น้องๆที่ใช้ ฮอนด้า HR-V นะครับ ดูไว้เลยนะครับ รถคันนี้ดีทุกอย่าง ยกเว้น ยกเว้นที่มันรวนเนี่ยเนื่องจากระบบเซ็นเซอร์ ระบบไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์อ่ะเมื่อถึงอายุการใช้งานมันก็แสดงออกมันก็รวนนั่นแหละ บังเอิญน้องเขาพบเจอผม วิ่งมาให้ผมตรวจเช็คก็ชี้จุดได้เลยว่า ไอ้ไอ้ไอ้คันเกียร์สวิตช์เกียร์อยู่ตรงนี้นะครับพี่น้องนะ เวลาเราดึงเกียร์ข้างในรถใช่ไหมเลื่อนเกียร์ พี อาร์ เอ็น ดี อะไรต่างๆนะครับ มันจะดึกดึกดึกดิกของคุณนพคันนี้เนี่ยตรงนี้รวนมีปัญหานะครับ มันเป็นดึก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 ถ้าดูตรงนี้นะครับน้องๆดูก็จะเห็นนะ มันมีปลั๊กสายฟงสายไฟเสียบอยู่ มันเป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์นั่นแหละ ไม่รู้เกิดจากการสกปรกหรืออะไรก็แล้วแต่มันรวนนะครับ มันมีปัญหา ก็ผมเช็คปัญหาคันนี้เจอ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 ต้นเหตุก็คือไอตัวสวิตช์คันเกียร์ตรงนี้กับไอตัวคันเกียร์ข้างในนะครับ มันมีปัญหาปัญหาหนึ่งจุดข้างในอีกจุดหนึ่งนะครับ แล้วก็ พีเหลือง พีแดงที่มันขึ้นเนี่ย ปรากฏมันฟ้องผมว่าเป็นที่กล่อง อี ซี ยู นะครับ กล่อง อี ซี ยู มันจะทำหน้าที่ทุกอย่างเป็นร้อยฟังก์ชัน แต่มันมีอยู่ฟังก์ชันหนึ่งก็คือฟังก์ชันที่เกี่ยวข้องกับเบรกโฮนะครับคันเกียร์เกียร์เบรกโฮอ่าไม่ใช่เบรกโฮเบรกมือเบรกมือเบรกโฮคันนี้ก็รวนมันมีสายไฟอยู่เบรกมือข้างในเดี๋ยวชี้ให้ดูก็ได้เบรกมือมันมีปัญหาเกิดจากกล่องควบคุมนะครับอ่า Honda จะเรียกอ่า พี ซี เอ็ม สมัยก่อนเรียก อี ซี ยู ใช่ไหมปัจจุบัน Honda จะเรียก พี ซี ยู พี ซี เอ็ม หรือ T ที ซี เอ็ม ก็ได้ Transmission ก็ได้นะอ่าสรุปว่านอกจากคันนี้นอกจากข้างหน้าใช่ไหมสวิตช์คันเกียร์ข้างอ่าสวิตช์เกียร์ข้างหน้า แล้วก็ตรงนี้ด้วยนะครับพี่น้องตรงนี้ด้วยนะตำแหน่งที่ shift การ shift การเลื่อนเนี่ยตรงเนี้ยมันรวนมันมีปัญหาข้างในมันมีชุดสายไฟอยู่ แล้ว P เหลือง P แดงที่มันขึ้นหน้าจอก็เกิดจากตรงนี้ แต่ตรงนี้เนี่ยตัว P parking เนี่ยมีปัญหาเกิดจากกล่อง อี ซี ยู นะครับ กล่อง อี ซี ยู ส่งคำสั่งเลี้ยงมาทุกตรงนี้นะครับ แล้วก็เบรกโฮเบรกโฮก็เกิดจาก อ่า พวกนี้ก็คือเป็นระบบไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์หมดแหละนะครับ กล่อง ซี ยู ที ซี เอ็ม ผม format ให้แล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ สรุปรถคุณนพนะครับ เครื่องเกียร์กล่องก็ไม่ยังดีอยู่แหละนะครับ กล่อง ซี ยู รวนหน่อยนึงนะครับ format ละแก้แล้ว น่าจะหายแล้วแหละ แล้วก็ไอ้สวิตช์คันเกียร์ตรงนี้ นะครับ ดุกดิกดุกดิกตรงนี้มีปัญหาเข้าศูนย์ก็สัก สามพัน กว่าบาท แล้วตรงคอนโซลเกียร์นะครับ ไม่รู้สกปรกหรือเปล่านะครับ มันก็ฟ้องชี้มาตรงนี้ มันก็ชี้มาตรงนี้แหละ นะครับ คันเกียร์ตรงนี้นะครับ ชุดสายไฟ แล้วก็ P เหลือง P แดงที่ขึ้นมาก็ parking brake ตัวนี้กล่อง ซี ยู นะครับ เบรกโฮตัวนี้ก็ชุดสายไฟข้างในน่าจะสกปรก นะครับอ่าไม่ยากนะครับ ไม่ยากหรอกนะครับ เพราะเท่าที่ ผมเช็คดูแล้วมันก็ไม่ยากนะ ถ้ารู้ปัญหาก็แก้ไขง่ายแหละ เดี๋ยวลองดูนะ ผมผมเมื่อกี้ผม ผมแก้ให้แล้ว เดี๋ยวลองดูว่ามันจะหายไหมนะครับพี่เนาะคอยดูนะ หายไหม หาย เดี๋ยวผมปิด Econ ก่อน คุณนพหาย
หายแล้วครับ
เออนะครับ แต่ยังเชื่ออย่าเพิ่งไว้ใจมันเนาะ
ครับผม
ถ้ามันขึ้นอีกทีหนึ่งก็เข้าศูนย์เพราะว่าอะไรพวกนี้มันอยู่ในศูนย์
ครับผม
นะครับอะไรพวกนี้มันอยู่ในศูนย์ถ้าน้องๆเข้าอู่นอก อู่นอกเขาก็วิ่งไปที่ศูนย์ไปเบิกอะไรนั่นแหละนะครับ ให้ผมทำผมก็ต้องไปเบิกอะไรศูนย์นั่นแหละ แต่บังเอิญผมบอกน้องเขาว่า มาก่อนบางทีมัน error ถ้า error แล้วเนี่ยผมเอาอยู่มันก็จะหายนะครับ ก็ไม่ต้องไม่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนให้มันเสียเงินหลายพันไงตอนนี้หายแล้วนะนี่นี่นี่นะครับ
ครับผม
แล้วก็หลีกเลี่ยงนิดนะ คุณนพไม่จำเป็นอย่าไปใช้มันนะ
ครับผม
parking brake brake hold อะไรเงี้ยไม่จำเป็นต้องไปใช้มันนะครับ มันงงแงงงแง
ครับผม
นะครับนะพวกน้องที่ใช้ เอช อาร์ วี รุ่นนี้นะครับเนี่ยเนี่ยสองปุ่มเนี่ยหลีกเลี่ยงหลีกเลี่ยงเลยนะครับ ของผมไม่เคยงงแง เพราะว่า <coughs> ผมไม่ใช้มันผมรู้แก้ว หายแล้วนะครับ แต่ว่าจะหายชั่วครั้งชั่วคราวไม่รู้แหละนะครับ แต่อย่างน้อยก็รู้จุดปัญหานะครับ ผมก็ชี้ ชี้ให้คุณนพ รู้ปัญหาแล้วว่ามันเกิดจากตรงนี้ตรงนั้นนะครับ ขึ้นอีกทีก็วิ่งเข้าศูนย์ให้ศูนย์ตรวจเช็คซ้ำอีกทีหนึ่งแล้วก็ประเมินซ่อมไม่ยากนะครับ กล่องก็ calibrate ให้หมดแล้วนะครับ เครื่องเกียร์กล่องค่า error ต่างๆ Honda เอช อาร์ วี นะครับ มือสองน้องๆสามสี่แสนบวกลบ ใครรักใครชอบก็ลองดูนะครับ ป้ายแดง เก้าแสนบวกบวก ปัจจุบันมือสองก็สี่บวกบวกแล้วมั้งนะครับ แล้วแต่สภาพนะครับ เครื่องพังไม่ต้องกลัว เครื่องตัวเดียวกับ Civic เอฟ ซี นะครับ พันแปดร้อย ไม่แรงก็วาง อาร์ ยี่สิบ เครื่อง สองพัน ได้ อนาคตมีทางออกทางไป หมายถึงว่าซื้อใช้แล้วไม่ต้องกังวลกับการดูแล after sale service นะครับ อู่นอกอู่ในเพียบ นี่คือข้อดีของรถเจ้าตลาด โอเคนะครับ สวัสดีคุณนพสวัสดีนะ
สวัสดีครับ
เอาเข้ากล้องหน่อยแฮ่นี่คุณนพเจ้าของนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคน